นี่จะพามาดูไฮไลท์รวมๆนะครับ ของห้องฟังที่ เฮียน้อยแกสุดหวงมากๆนะครับ ไม่ค่อยให้ใครเข้าชมง่ายๆ นี่นะครับ วันอาทิตย์ผมก็จะมาคลุกอยู่กับที่นี่นะครับ มาฟังเสียงมาทดสอบเสียง ผมก็เคยถามเฮียนะครับว่าทำไมเฮียต้องซื้อมาเยอะๆด้วยมาสะสมไว้ด้วยเยอะๆ แกบอกว่า เวลาฟังนะครับ ก็จะได้ฟังจะได้มีลำโพงหลายๆ คู่ไว้ทดสอบกับแอมป์ตัวนู้นตัวนี้ลองฟังดู ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเสียงเป็นแนวไหนนะครับ นี่ดูแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเนมนะอดพูดไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยแต่ละยี่ห้อ ก็เล่นซีไอแผ่นเสียงก็จะเป็น AR อันนี้จะเป็น L100 Century นะฮะ JBL รุ่นหายากๆ ด้านหลังตัวเล็กๆที่วางอยู่นั่นก็จะเป็น Roger 3/5A นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาสลับหมุนเวียนเอาแอมป์ตัวนู้นไปขับลำโพงตัวนี้เอาแอมป์ตัวนี้มาเข้ากับลำโพงตัวนู้นเพื่อฟังดูว่า อันไหนมัน match กันนะ เวลา ต้องการก็จะได้ฟังตัวนี้เป็น CD 3003กับ 3500นะฮะ Denon นะครับ เนี่ยรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นี่ power pre Marantz pre power McIntosh นะก็เอาไว้ฟังไว้สลับกันฟังแบบนี้แหละครับ ของเฮียเขาชอบมากๆครับผม